นนทบุรีกันบ้างเป็นโจรแสบนะคะต้องบอกว่าน่าจะมีความชำนาญเขาไปใช้มีดในการตัดกระจกหน้าร้านอเมซอนนะคะ
อืม
แล้วก็รอยตัดกระจกเนี่ยเนียนกริบเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน่าจะเป็นช่างนะ
ครับ
มีความชำนาญมากนะคะโดยเขาไปก่อเหตุเมื่อเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่มอะค่ะนี่แหละเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับไปได้นะเห็นคนตะคุ่มตะคุ่มไหมคะ
คาเฟอเมซอนนี่เองนะฮะ
เขากรีดกระจกเพื่อที่จะปลดล็อกประตูด้านในเป็นคาเฟ่ที่ปิดแล้วนะดึกๆแล้วนะคะ
อืม
เนี่ยก็กรีดกระจกเข้ามาแล้วก็สามารถเข้ามาในร้านได้ค่ะเหตุการณ์นี้ก็คือไม่ได้ตี 2ตี 3นะประมาณ5 ทุ่มเองอะมันไม่ได้ดึกมากนะคะโดยตำรวจก็เห็นพฤติกรรมคนร้ายได้อย่างชัดเจนค่ะมุดเข้ามาบริเวณใต้เคาน์เตอร์พอเข้ามาได้แล้วเนี่ยหยิบเอาไม่ว่าจะเป็นเงินสดมีโน้ตบุ๊กสินค้าในร้านก็เอาไปด้วยโทรศัพท์มือถือรวมราคาแล้วเนี่ยประมาณ
อืม
50,000 บาทคือคนร้ายมา2คนคาดว่าน่าจะเป็นช่างเพราะว่ารอยกรีดกระจกเนี่ยเนียนมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นภาพที่เขาเข้ามาที่เคาน์เตอร์เนาะหยิบเงินออกไปนะคะเอ๊ะมีเงินเท่าไหร่เอาออกไปหมดเลยแล้วก็มันจะมีสินค้าจำพวกเมล็ดอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีขนมปังเขาก็หยิบไปด้วยนะ
อา อืมก็เป็นสินค้าของร้านเขานะครับ
ใช่ค่ะก็หยิบไปหมดเลยนะคะแล้วก็ความเสียหายก็ประมาณ 50,000 บาทเจ้าของร้านบอกว่าโอ้ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยอะตอนนี้เข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่ามันคนร้ายเนี่ยทำลงมือแบบไม่เกรงกลัวเลยนะ5 ทุ่มเองนะคะแล้วก็ไม่ได้ดึกมากด้วยไม่อยากให้ไปก่อเหตุที่ไหนอีกนี่รูปพรรณสันฐานชัดเจนเลยนะคะ
อืม
มีเสียงเจ้าของร้านด้วยนะคะไปฟังเธอหน่อยค่ะ
ประมาณ50,000 กว่าบาทค่ะ
50,000 กว่าบาท
ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นว่าคนร้ายทำยังไงอะครับ
น่าจะมาประมาณ2 คนนะคะแล้วก็อีกคนนึงผอมอีกคนนึงจะแบบท้วมๆหน่อยค่ะน่าจะกรีดค่ะเพราะว่าช่วงข้างนอกมันมืดแต่ว่ารอยกระจกนี่แบบเนียนมากไม่แน่ใจว่าเป็นช่างหรือเปล่าก็ช่วยฝากติดตามคนร้ายหน่อยค่ะเพราะว่า ใจกล้ามากเลยมันเป็นแบบริมถนนอย่างเงี้ยมันไม่น่า จะแบบทำได้อะไรเงี้ย ช่วยฝากถึงตำรวจให้ดูแลหน่อยค่ะติดตามคนร้ายให้ด้วยค่ะ
โอ้โฮภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดขนาดนี้
ใช่ค่ะ
พนักงานก็บอกว่ามากัน2คนคนหนึ่งผอมคนหนึ่งอ้วนนะครับหวังว่าจะตามจับกุมตัวได้โดยเร็วเพราะดูจากฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
คือเขาบอกว่ารอยกระจกที่โดนกรีดเนี่ยเนียนกริบเลยนะคะ
เออ
แล้วก็เนี่ยเข้ามาก่อเหตุมากัน2คนด้วยอยู่ติดถนนด้วย
ครับ
ไม่เกรงกลัวเลยไม่กลัวคนจะเห็นเลยเหรอว่ามาทำอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเคยก่อเหตุมาก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
และไม่รู้ว่าที่แห่งนี้คาเฟอเมซอนที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นร้านสุดท้ายที่เขาไปก่อเหตุหรือเปล่าอาจจะไปก่อเหตุต่อก็ได้นะครับ
แต่หน้าตาชัดเจนมากเลยเดี๋ยวเราให้ทีมงานขึ้นภาพให้อีกทีนะคะเผื่อว่ามีใครที่รู้จักกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามองแวบเดียวน่าจะรู้จักได้แล้วเนาะ
เออ ใช่แล้วครับ
ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนรู้จักของตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นหน้าตาเห็นรูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้วก็จำได้ว่าอ้าวนี่คนรู้จักนี่นา
เออ
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปได้นะคะก็ เขาน่าจะมีรางวัลนำจับด้วยนะ
คือใส่แค่หน้ากากอนามัยด้วยไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้ใส่หมวกด้วยนะฮะรูปร่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปประพันธ์สันฐานเนี่ยก็ชัดเจนทีเดียว
ติดต่อไปที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นพื้นที่เกิดเหตุค่ะ